สวัสดีตอนบ่ายครับ ใครได้ยินเสียงนี้ก็เดินทางกันมาได้เลยนะครับ เรามาฟังกันเรามาเรียนรู้บันทึกเรื่องราวการเดินทางของแต่ละคนกันนะครับ สามารถเดินเข้ามาและก็มานั่งที่เก้าอี้สีเขียวตรงด้านหน้าหรือดึงเก้าอี้มานั่งด้วยกันได้เลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับและสวัสดีทุกทุกคนนะครับ ผมวรเชษฐ เขียวจันทร์นะครับมา แล้วก็เราไลฟ์ ในเพจที่ชื่อว่า Book Town หนังสือเปลี่ยนเมืองพัทลุงด้วยนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามานั่งเก้าอี้นี้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ทุกที่ก็ยังเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้นะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มกิจกรรมเนี่ยผมอยากจะเล่าอยู่อย่างหนึ่งว่า วันที่ผม เป็นเด็กวัด <laughs> จริงๆผมเป็นเด็กหนังสือที่พาผมเดินทางก็คือหนังสือที่ผม อ่านตอนที่เป็นเด็กวัดครับ ผมเมื่อก่อนผมเป็นเด็กวัดที่ที่ วัดปรางหมู่ในครับ พระครูวินัยคณานุสิทธิ์เป็นผู้นำพาการอ่านหนังสือของผมครับ และที่สำคัญก็คือการอ่านของผมเดินทางไปไกลจนถึงการเรียนรู้ ชีวิตไปอีกมากมายนะครับ แล้วก็วันหนึ่งที่ผมเดินทางด้วยหนังสือ แล้วหนังสือเล่มหนึ่งที่มองเห็นชีวิตของตัวเองได้ชัดมากที่สุดก็คือ หนังสือที่ชื่อว่าโลกของคนไร้บ้านครับ ผมอ่านโลกของคนไร้บ้านของอาจารย์บุญเลิศครับ มันเกิดแรงบันดาลใจว่าการศึกษาเรื่องราวของผู้คนที่อยู่ข้างถนน และเป็นผู้คนที่หลายคนอาจจะจับต้องหรือมองไม่เห็นหรือมองเขาไปอีกมิติหนึ่งเนี่ยความเป็นมนุษย์ในการมองผู้คนเนี่ยมันเปลี่ยนสายตาผมเลยหลังจากที่ผมอ่านโลกของคนไร้บ้าน และนั่นแหละคือจุดตั้งต้นของการ เริ่มต้น เรียนด้านมานุษยวิทยาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ผมตั้งใจเรียนด้านนี้เพื่อที่จะให้เห็นว่ามุมมองของตัวเองต่อการมองมนุษย์ มุมมองของการมองโลกที่เปลี่ยนไปนี้เป็นยังไง แล้วทำให้ผมตัดสินใจเรียนด้านมนุษยวิทยาเกิดขึ้น และที่สำคัญก็คือ มันก็ชวนผมเดินทางให้เป็นคนสื่อสารผ่านการเขียน ผมก็เริ่มต้นเขียนหนังสือจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ตอนนั้นก็เขียนหนังสือชื่อเรื่องว่าสมรรถนะพยาบาลชุมชนครับ ก็จะเขียนด้วยความรู้สึกที่อยากจะอิ่มเอมใจต่อการเรียนรู้มากครับ และที่สำคัญผมก็เปิดสำนักพิมพ์ที่ชื่อว่าสำนักพิมพ์ปิ่นโตพระพิชชิ่ง และผมก็เรียนรู้งานด้านสาธารณสุขจนผมอยากเรียนต่อระดับปริญญาเอกครับ เพราะว่าเรื่องราวของคุณแม่เป็นเรื่องราวหนึ่งของแรงบันดาลใจ คุณแม่ผมเป็นผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ แล้วก็คุณแม่ก็ฟอกเลือดอยู่ที่โรงพยาบาลพัทลุงกับคุณหมอเกศทิพย์แล้วก็พี่อมรรัตน์ที่เป็นหัวหน้าฝ่าย ผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเล่าเหล่านี้มันมีพลัง และผมก็อยากจะศึกษาเรื่องเล่านี้เป็นดุษฎีนิพนธ์ของผม วันที่ผมยืนอยู่ตรงนี้กับวันนู้นที่ผมเป็นเด็กช่างไฟฟ้ากำลัง มันถูกตั้งคำถามทันทีครับว่าเฮ้ยเด็กช่างไฟฟ้ากำลังเนี่ยทำไมเดินทางมาในงานสายวิชาการได้ มันเป็นความชอบส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งมาจากหนังสือครับ เพราะตัวหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มแรกๆที่ผมอ่านขายวเราะหรือหนังสือโลกของคนไร้บ้านของอาจารย์บุญเลิศเนี่ยมันพาผมเดินทางไปไกลจริงๆครับ และผมก็เชื่อว่าการเดินทางของหนังสือมันมีส่วนสำคัญ แล้วถ้ามีคนไปถามทุกคนว่าเราต่างมีหนังสือเล่มที่เปลี่ยนชีวิต หนังสือเล่มนั้นเป็นเล่มอะไร เราก็น่าจะมีคำตอบบางอย่าง ผมเลยสนใจที่จะทำทอล์กในครั้งนี้ครับ ผมเชิญพี่จำจากนาย่ามา เพราะผมเห็นเขาใน Facebook และเห็นมุมมองของเขาต่อการใช้หนังสือขับเคลื่อนธุรกิจของเขา แล้วเขาเป็นคนที่จัดงานกาแฟครั้งนี้ด้วยเป็นสตาฟงานกาแฟ ผมก็เลยเชิญเขามาเป็น speaker คนที่หนึ่งอ่ะเป็นคนที่หกเพราะมาจากเมื่อวานห้าคน ผมเห็นพี่จำแล้วผมรู้สึกว่าพี่จำคือแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ต่อการทำธุรกิจ ผมเลยอยากให้พี่จำนายามาสื่อสาร เรามองเห็นนะครับว่าคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ หรือคนที่ฟังณเก้าอี้นี้ หรือคนที่ฟังอยู่รอบนอก และคนที่ฟังอยู่ในไลฟ์ทุกคนยังอยู่กับพวกเรานะครับ คนที่สองที่ผมเชิญมาเนี่ยผมก็ตั้งใจมากและไปบอกเขาเลยว่าสิทธิ์สิทธิ์เนี่ยเขาเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กลับมาเป็นอาสาคืนถิ่นครับ และเขาก็ทำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นเสื้อเป็นอะไรผลิตภัณฑ์จากดินนะครับเขาใช้ดินที่อยู่แถวบ้านของเขานะครับ มาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ ผมอยากให้เขามองเห็นว่า เอ๊ะ หนังสือเล่มที่เปลี่ยนชีวิตของเขาเป็นยังไง ผมแบบอยากอยากรู้จักเขาอยากเรียนรู้กับเขา และเขาเองก็เรียนจบที่ธรรมศาสตร์ ผมไปเป็นอาจารย์พิเศษบรรยายที่ธรรมศาสตร์ ผมยังจำได้เลยครับศิษย์เดินมาถามผมว่าอาจารย์ครับ เป็นเพื่อนแม่ผมใช่ไหมครับ ศิษย์เดินมาบอกว่าอาจารย์ครับอาจารย์เป็นเพื่อนแม่ผมใช่ไหมครับก็อาจจะแบบเป็นเพื่อนแม่ใน Facebook นะครับ คนที่สามที่ผมเชิญมาและผมคิดว่าทุกคนน่าจะเรียนรู้ก็คือพี่เทนร้าน กระจูดทำมือครับพี่เทนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตมากต่อการกลับมาทำผลิตภัณฑ์กระจูดให้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับและผมอยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงพี่เทนมากๆครับ และคนที่สี่ก็คือ คุณหมอสุวัฒน์ครับคุณหมอสุวัฒน์ต้องขอบคุณคุณหมอสุวัฒน์มากๆนะครับที่เดินทางมากับผมนะครับแล้วก็เดินทางไกลคุณหมอสุวัฒน์ก็ชวน ผมเข้าไปทำงานในงานระดับปฐมภูมินะ งานโครงการปฏิรูประบบสุขภาพปฐมภูมิผมมีโอกาสได้ไปทำงานกับคุณหมอสุวัฒน์และคุณหมอสุวัฒน์ก็เปิดโอกาสให้ผมได้เคลื่อนงานที่มันใหญ่ขึ้นเป็นงานระดับประเทศซึ่งผมก็ภาคภูมิใจมากๆที่ผมอยากจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จนะครับและขอบคุณคุณหมอสุวัฒน์มากๆและทุกครั้งที่เราเดินทางไปกับคุณหมอสุวัฒน์สิ่งที่เราจะคุยกันบนรถตู้หรือคุยกันส่วนตัวคือหนังสือการเขียนและการอ่านครับนั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมผมอยากจะเชิญคุณหมอสุวัฒน์มาพูดที่นี่นะครับอีกท่านหนึ่งครับ ผมว่า รู้จัก คุณหมอเกศทิพย์บัวแก้วนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับคุณหมออายุรแพทย์ อายุรแพทย์ใช่ไหมครับ เป็นคุณหมอที่ดูแลคุณแม่ผมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วคุณแม่ก็มีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับคุณหมอเกศทิพย์ ผมอยากรู้จักคุณหมอสุธิรักษ์มากๆครับ คุณหมอสุธิรักษ์มา จริงๆเป็นหมอผ่าตัดคนแรกของคุณแม่ที่ทำไม่รู้ทำไทรอยด์หรือทำตอนนั้นนะครับคุณและแม่ก็จำคุณหมอสุธิรักษ์ได้นะครับวันนี้คุณหมอสุธิรักษ์มาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุง แล้วคุณหมอสุธิรักษ์ก็เขียนกลับมาว่า เนื้อหาของการเดินทางของคุณหมอสุธิรักษ์เนี่ยมาจากหนังสือที่เราเห็นโหผม ผมอยากให้พี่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 เฮมเปิดเปิดสไลด์คุณหมอสุธิรักษ์หน่อยไหมผมอยากอ่านให้ฟังหน่อย เปิดสไลด์คุณหมอสุธิรักษ์ให้ผมหน่อยผมอยากผมอยากให้เห็นและผมชอบมากๆที่คุณหมอสุธิรักษ์เขียนมานะครับ โอเคให้ผมเปิดเอง ครับผมขอบคุณมากครับพี่เฮมให้ผมเปิดเองเลยนะโอเคครับ ได้เลยผมอยากเห็นจริงๆ อ่า เปิดให้เลยนะพี่เอ็ม ผมอยากให้เห็นคุณหมอสุธิรักษ์เขียนมาและเขียนมาช่วงเวลาที่แบบ คุณหมอสุธิรักษ์เขียนมาว่า รถขายหนังสือจากกรุงเทพ มาขายหนังสือที่โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ ในตอนชั้นประถมในช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับเด็กบ้านนอก ยืนอ่านได้ทั้งวัน ไม่อยากกลับบ้านเข้าชั้นเรียน รถหนังสือพาผมออกสู่โลกกว้าง ผมเจอคำนี้แล้วผมสะดุ้งเลยครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าผมเป็นคนรอหนังสือเอามาขายตามรถโรงเรียน แล้วผมก็รู้สึกประทับใจกับรถนี้โรงเรียนมากๆนะครับ นั่นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจว่าทำไมผมทำบุ๊กทาวหนังสือเปลี่ยนเมือง คำของคุณหมอสุทธิรักษ์กับความคิดของผมมีความเหลื่อมและใกล้กันมากครับ ผมทำบุ๊กทาวหนังสือเปลี่ยนเมือง เพื่อเพียงให้คนในจังหวัดพัทลุงหรือคนที่รอบตัวเนี่ยได้หยิบต้องจับหนังสืออย่างเป็นรูปธรรม และก็ส่งเสริมการอ่านกับเขา อันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ห้า ท่านที่ผมเชิญมาต้องขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณด้วยหัวใจนะครับ บุ๊กทาวหนังสือเปลี่ยนเมือง หนังสือแต่ละเล่มสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ครับ เพราะทุกเล่มสามารถเปิดโลกและมุมมองได้สำหรับผมแล้วคิดว่าการเขียนการอ่านและการโลกผ่านหนังสือ มันชวนทำให้เราสนใจมนุษย์มากขึ้นครับ ตอนที่ผมเริ่มเขียนหนังสือ มันเหมือนกับผมพาตัวเองไปเข้าใจมนุษย์ มันเหมือนผมได้เอมพัตตี้แบบเห็นอกเห็นใจเข้าใจความเป็นมนุษย์ผ่านตัวหนังสือ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหนังสือมันจะพาเราโลกไปโลกหนึ่งได้นะครับ และเราพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่จะเจอกับ ห้า ท่านเปลี่ยนชีวิตสำหรับหนังสือใครที่เดินอยู่ด้านนอกนะครับ สามารถเข้ามานั่งได้เลยนะครับ เพราะนี่คือจุดตั้งต้นของการเดินทางของชีวิต ผมวรเชษฐ เขียวจันทร์ขอบคุณครับ